สวัสดีค่ะพบกับเรากันทรลักษ์ก่อสร้าง วันนี้เราจะมารีวิวบ้านอยู่ที่บ้านร่องตาซุนนะคะ ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันค่ะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ สวยงามมากค่ะ ในตัวบ้านก็จะเป็นสองห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำกันนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ส่วนซิงก์ก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะเจ้าของบ้านชอบแบบข้างนอกนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเราทางช่อง YouTube และเพจกันทรลักษ์ก่อสร้างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Check, check it out.
Check, check, check it out.